แม่ สิไปไส
วัด
ไปหยังวัด ฮะ
มีคนพาไปก็ไป
โอ้ แข็งแรงแล้ว สิไปจังหันติบาด
ไปได้อยู่คัน
ยังมีหมู่ ปาโถ คือสิเก่งแท้ ย่างฮอดบ่ล่ะ ฮะ ย่างฮอดบ่ โอ้ย ยายสวนเก่งคักมื้อนี้ ยายสวนหายแล้ว จะต้อนรับปีใหม่แล้ว งั้นบ่แม่
ไปจังซั่น หมู่ว่าจั่งใดก็ว่านำหมู่
โอ้ หมู่ว่าให้เซาเด้อ แข็งแรง พู้น พี่เลี้ยงเรา เกือบบ่ทันยายสวนย่าง
เฮ้ย นั่นของไผ
อีปุกกี้ อีน้อยๆ นี่ โอ้น
ไอ้บ้านนี้